ข้อนี้ข้อ1เขาบอกว่าให้ p เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะบวกอ่ะไฮไลท์ตามนี้เลย p เป็นจำนวนเฉพาะบวกเฮ้ย อะไรคือจำนวนเฉพาะวะเราก็ต้องมาขยี้คำนี้ก่อน อะไรคือจำนวนเฉพาะวะ จำนวนเฉพาะเนี่ยสรุปง่ายๆก็คือมันจะเป็นตัวเลขที่แบบมีแค่หนึ่งกับตัวมันเองอะไปหารลงตัวอีกหนึ่งรอบนะจำนวนเฉพาะเนี่ยจะเป็นแบบจะเป็นตัวเลขเป็นจำนวนที่แบบแม่งมีแค่หนึ่งกับตัวมันเองอะไปหารลงตัว ยกตัวอย่างเช่น เลข2เลข1ไม่ได้เลข1ไม่ได้ยกตัวอย่างเช่น2 3 5 7 11 9ไม่ได้นะ13อะไรพวกนี้เนี่ยพวกนี้เรียกว่าจำนวนเฉพาะใครเก็ตโลหัวใจมาหน่อย อ่ะใครเก็ตโลหัวใจมาหน่อยเราจะค่อยๆไปนะเพราะว่าวันนี้ จะดูวุ่นวายหรือยุ่งยากกว่าปกติจิตหนึ่งจิตหนึ่ง และเขาก็บอกว่า m กับ n เป็นจำนวนเต็ม โอ้แสดงว่าอ่านมาถึงตรงนี้3ตัวแปร ทีนี้ถ้าเราอ่านต่อจนจบเนี่ยมันจะเป็นการใช้หรือเป็นการวิเคราะห์เกี่ยวกับเศษเหลือแสดงว่าเราจะต้องรู้ทริคในการหาเศษเหลือหลักการคือแบบนี้ขอบคุณมากทุกคนพี่ให้หลักการเลยนะ หลักการก็คือถ้าเรามี px แล้วก็เอา x ลบ a ไปหาร เราเอา x ลบ a เนี่ยไปหาร px หรือจะเรียกว่า px หารด้วย x ลบ a ก็ได้เศษที่ได้เนี่ย เศษที่ได้เนี่ย มันจะเกิดจากจับด้านล่างในไปเท่ากับ0แล้วเราก็แก้หา x ก็ย้ายจากลบ a ไปเป็นบวก a แสดงว่า x ของเราเป็น a และเราก็แทน x เท่ากับ a ใน x ตัวตั้ง เพราะฉะนั้นเศษที่ได้เนี่ยเราจะตอบ pa นั่นเอง อ๋อไหมนี่คือหลักการหาเศษเพราะว่าข้อนี้เดี๋ยวมันจะใช้เกี่ยวกับเศษ ซึ่งไอแนวหาเศษเหลือเนี่ยในมุมมองพี่คือออกง่ายออกทุกปีอ่ะมันคือในเรื่องจำนวนจริงใช่ไหมออกง่ายไม่คือเนื้อหาจริงๆไม่แบบชั่วโมง2ชั่วโมงจบเลยแล้วก็ไปซ้อมทำข้อสอบเก่าย้อนหลังยังไงก็ได้ ยังไงก็ออกยังไงก็ได้ไอแนวเศษเหลือเนี่ย หลักการเป็นมัน แต่ทีนี้ถ้าเราอ่านโจทย์เนี่ยพี่ครับ มันไม่เห็นมีเจ้า p อง px เลยมันบอกว่าเอ้ยถ้า x บวก3ไปหารไอ้ x กำลัง3แล้วก็ไอ้ x ลบ1ไปหาร x กำลัง3แล้วก็บอกลงตัวแล้วบอกเศษ4ใช่ไหมมันไม่เห็นมี p อง px เลยหลักการคือแบบนี้พี่จะสมมุติให้ไอ้พหุนามที่แม่งเป็น x กำลัง3อ่ะเพราะเนื่องจากพี่ขี้เกียจเขียนพี่จะให้มันชื่อ px เนี่ยให้อีก้อนเนี่ยชื่อ px ไอ้ x กำลัง3บวก mx กำลัง2เนี่ยบวก nx บวก p เนี่ยให้มึงเป็น px แสดงว่าไอ้ก้อนนี้หน้าตาเหมือนกันมึงก็ต้องเป็น px นั่นเอง อ๋อตามนี้ใช่ไหม แสดงว่าบรรทัดที่2ที่โจทย์เขาเล่ามาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอา x บวก3เนี่ย เอาไปหารเจ้า px แต่เขาก็บอกว่าคำตอบที่ได้แม่งลงตัวเฮ้ยใครช่วยพี่หน่อยดิว่าไอ้คำว่าลงตัวแม่งคืออะไรวะ มีคนบอกคีย์ yes แล้วมาถึง คือ ไอ้คำว่าลงตัวนี่คือเราตีความว่าอย่างไงได้บ้างวะไอ้คำว่าลงตัว แต่คือข้อนี้เราพูดถึงเกี่ยวกับเศษใช่ไหม เวลาแบบเราเจอเลขที่มันหารลงตัวเราก็ต้องไปนึกว่าเศษมันยังไงวะแบบเลข เขาบอกมาแล้วก็คือเศษเป็นศูนย์ ถูกไหมคำว่าหารลงตัวก็คือเศษเป็นศูนย์ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากน้อง DDAA ขอบคุณมากครับขอบคุณมากก็คือเศษเป็นศูนย์ทุกคนเก็บไว้ก็คือเศษเป็นศูนย์ ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะก็คือเศษเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพูดถึงเศษเนี่ยเราก็จะได้มาเข้าลูปของ การใช้เศษเหลือก็คือเป็นการจับด้านล่างเนี่ยไปเท่ากับศูนย์ เราก็ย้าย3ไปเป็นลบแสดงว่า x ของเราอ่ะมันจะเป็นลบ3หลังจากนั้นเอา x ที่เป็นลบ3เนี่ยไปแทนที่ x ในตัวตั้ง แสดงว่าเศษที่ได้เนี่ยมันจะเป็น p ลบ3แล้วเราก็จับมันเท่ากับ0เพราะว่ามันก็คือเศษแล้วเขาก็บอกว่าขอบคุณมากครับแล้วเขาก็บอกว่าเศษเป็น0แล้ว p ลบ3หาจากไหนพี่ก็หาจาก px ไงที่เรามีการกำหนดว่า px ขออนุญาตเขียนนะขออนุญาตเขียนนะ px เนี่ยมันเป็น x กำลัง3แล้วก็ตามด้วยใครวะเนี่ย mx กำลัง2แล้วก็ตามด้วย nx แล้วก็ตามด้วย p เนี่ยหน้าตาแบบเนี้ยถ้าพี่ลอกผิดยังไงบอกกันนะ แสดงว่าถ้าเราอยากได้ p ลบ3มันเป็นการเหมือนการแทนค่าในฟังก์ชันก็คือเวลาเราเจอ x ใคร x ใคร x ใคร x เรายัดเลข3ให้หมดเราบวกมาเลย เราก็จะได้ p ลบ3ออกมาเป็นลบ3กำลัง3จริงๆลบ3กำลัง3มันจะติดลบใช่ไหมเป็นลบ27แล้วก้อนนี้ก็จะเป็นลบ3กำลัง2แต่ลบเจอกำลังเลขคู่มันจะกลายเป็นเลขบวกมันจะเป็น9แล้วก็มาคูณ m เราจะได้เป็นบวก 9m แล้วก้อนนี้พอแทน x เป็นลบ3มาคูณ n มันจะกลายเป็นลบ 3n แล้วก็บวก p เท่ากับ0เต็มที่ก็คือย้ายเลขไปอยู่ด้านขวาเราก็จะได้ว่า 9m แล้วก็ลบ 3n แล้วก็บวก p เท่ากับ27คนนี้ต้องสมการที่1แน่ๆเพราะมึงตั้ง3ตัวแปร เท่านี้ก่อนใครทันโลหัวใจมัน อาจจะแบบดูยากกว่าปกตินิดนึงนะเพราะว่าอย่างที่บอกมันจะต้องเป็นเก่งแนวคณิตหนึ่งเก่งแนว Mock Test อะไรพวกนั้นแล้วอะ แต่มันก็จะไม่ได้ยากเท่าแบบโอ้พี่เขาสอบเข้านาซาหรือเปล่าไม่ใช่ feel นั้น เอาง่ายๆคือแม่งทำแล้วได้ไอเดียเราทำแล้วได้ไอเดียแบบเอาไปต่อยอดแบบเป็นมุมมองที่แม่งกว้างขึ้นเกี่ยวกับเศษเหลือ เราไปต่อนะ ทีนี้เนี่ยมันจะต้องไปหาสมการเพิ่มเพราะว่าสมการเดียวแก้ไม่ได้แม่งติดหลายตัวแปรจ้ะและอีกสมการหนึ่งหายังไงหาจากคำพูดนี้ เขาบอกว่าเขาเอา x ลบ1ไปหารไอ้ก้อนเนี่ยแล้วก็บอกว่าเศษที่ได้ เป็นเลข4ซึ่งไอ้ก้อนนี้เราให้เป็น px ใช่ไหมแสดงว่าเขาเอา x ลบ1เอา x ลบ1ไปหาร px แล้วเขาก็บอกว่าเศษที่ได้เนี่ย มันกลายเป็นเลข4ตามที่เขากำหนด อ่ะเป็นประมาณนั้น ทีนี้ข้อนี้เนี่ยเราก็ไปเข้าลูปไปเข้าสูตรของเศษเหลือได้เลย หลักการคือแบบนี้ เราก็ไปจับด้านล่างเนี่ยเท่ากับ0ย้ายลบ1ไปเป็นบวก1แสดงว่า x เราได้1แล้วเราก็เอา x เป็น1ไปแทนใน x ตัวตั้ง เราก็จะได้เศษออกมาชื่อ p 1แล้วก็จับเท่ากับเลข4แล้ว p 1หายังไงได้วะพี่ ก็ยึดที่ px แล้วก็แทน x เป็น1เนี่ยใครเจอ x เจอ x เจอ x ใคร x ใคร x ยัดเป็น1เราก็จะได้เป็น1กำลัง3ตัวแรกก็ตั้งต้นด้วย1แล้วก็ตามด้วย1กำลัง2ได้1คูณ m เราจะได้เป็นบวก m แล้วก็ตามด้วย1คูณ n ก็ได้เป็นบวก n แล้วก็บวก p แล้วเท่ากับ4แล้วก็ย้าย1ไปลบ4แสดงว่า m n p บวกกันตอบ3 m n p บวกกันตอบ3คนนี้สมการ2พี่ถามแล้วกัน ถ้าเป็นเด็กๆที่ฟังอยู่ช่วยพี่คนหนึ่งนะ เอามาทำอะไรได้ คือถ้าจะถามพี่ว่าเฮ้ยพี่มันมีโอกาสที่จะแก้ได้ครบไหมพี่ว่ายุ่งยากเพราะว่ามันแค่สองสมการแต่เรามีตั้ง3ตัวแปรคือขั้นต่ำถ้าจะแก้ได้ง่ายๆอ่ะมันควรจะมีสัก3ตัว3สมการ3ตัวแปรอันนี้ถึงแก้ได้ง่าย เราก็ต้องไปมองต่อว่าเฮ้ยพี่แล้วเอามาทำอะไรดีวะตอนนี้เรามี2สมการแล้วคือเป้าหมายเราคือแบบนี้ทำให้ตัวแปรมันน้อยลง ทีนี้พอเราว้าไปดูโจทย์เราว้าไปดูคำถามก็ได้ถ้าเราดูที่โจทย์ถามเนี่ยมันเป็นการหา m กับ n ซึ่งใครไม่เกี่ยว ใน2สมการนี้ พี่ดูแล้วว่า p ไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นคนที่เราต้องกำจัดคือต้องกำจัด p คือเอามาลบกัน p จะได้ตัดกัน เพราะฉะนั้นเราจะเอาสมการที่1ไปลบกับสมการที่2เพื่อเป็นการกำจัด p นั่นเอง เราก็จะได้ 9m ไปลบกับ 1m มันก็จะเหลือ 8m ทันพี่ไหม แล้วทีนี้ลบ 3n ไปลบกับ 1n มันจะกลายเป็นลบ 4n แล้ว p ตัดกันได้และ27ไปเจอ3เนี่ยมันจะกลายเป็น24โอเค เติมมาเต็มกราฟพร้อมเรียนจัดไปน้อง เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เป็นการหารด้วยแม่4ตลอดเพื่อให้มันเป็นอย่างต่ำเราก็จะได้ 2m แล้วก็ลบ n 4 2 8 4 1 4แล้วก็ตรงนี้ได้6ได้มาแล้วก้อนนี้ ถามทุกคนเลย ไปยังไงต่อ น้องบอกเติมมาเต็มกราฟเลย ถ้าแบบทุกคนเจอในสถานการณ์เนี่ยสมการไม่มีแล้ว สมการไม่มีแล้ว สมการไม่มีแล้วไอเนี้ยหมดแล้วหมดตูดแล้วเอาพูดง่ายๆคือหมดตูด คือมันทำต่อไม่ได้แล้วถูกไหมเพราะว่าสมการที่ให้หรือข้อมูลที่ให้อ่ะแม่งหมดแล้ว trick คือแบบนี้ เขาถามใครนะ M กับ N ใช่ไหม โอ้โห เฮ้ย เก่งมาก กุ้งแช่น้ำตาใช่เลย ใช่เลย ถ้าสุดท้ายแบบเฮ้ยข้อมูลแม่งหมดหรือมันไปต่อไม่ได้อะเก่งมากๆเก่งมากใช้ choice ช่วย ต้อง trick ในข้อนี้คือใช้ choice ช่วย ใช้ choice แทนเข้าไปเพราะว่าจะไปสุ่มเลขเดาเลขแม่งวุ่นวายมันไม่ตรง choice แน่ๆ ใช้ choice ช่วย trick ในข้อนี้ดีมากๆใช้ choice ช่วยซึ่งแต่ละ choice มันให้ m กับ n มาแล้วอ่ะดูจาก choice ที่1นะใช้ choice ยัดเลยจับยัดจับยัดเลย ใน choice ที่1เขาบอกว่า m เป็น4 n เป็นลบ4ก็คือถ้า choice ที่ใช่เนี่ยมันมา featuring กันแล้วมันต้องได้เลข6เราก็แทน m คนนี้เป็น4 4มาคูณ2อ่ะเราจะได้เลข8แล้วก็แทน n เป็นลบ4ลบ4มาเจอลบ4มันจะกลายเป็นบวก4ซึ่งเขาจะได้12แต่ว่าด้านขวาเป็นเลข6มันไม่เท่ากันก็คือผิด อ๋อใช่ไหม ทีนี้มาดู choice ที่2 choice ที่2ใน m เป็นเลข2แล้วก็ n เนี่ยเป็นลบ2เราก็เอาทั้งก้อนไปแทน ก็คือ m มาได้เลข2ซึ่ง2มาคูณ2อ่ะมันจะกลายเป็นเลข4และ n คนนี้จะเป็นลบ2แล้วก็มาเจอลบตรงกลางมันจะกลายเป็นบวก2และ4กับ2บวกกันเป็น6และด้านขวาเป็น6พอดีเพราะฉะนั้นจบแล้วข้อนี้ ตอบ choice 2ใครรู้เรื่องพิมพ์เลข2หรือรูปหัวใจมาหน่อยเจ๋งไหมมันถ้าถามว่า มันยากเวอร์เวอร์ขนาดนั้นไหมพี่ว่ากลางๆค่อนไปทางยากแต่ก็ถ้าเรารู้ trick ในการใช้ choice ช่วยในการแทน choice มันก็ไปได้อะแล้วไอ้ที่เหลือเราไปลองเองนะมันจะไม่ใช่หมดเลย เป็นประมาณนั้น
แต่ถ้าใครไม่อยากไปลองเองเพราะพลาดแล้วมันพลาดเลย พี่ได้สอนไว้ในคอร์สคณิต alevel เหมาะสำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานและอยากจบใน 2 เดือน ราคาพิเศษ 4,800 บาท แต่ถ้าใครที่มีพื้นฐานมาอยู่แล้วและอยากลุยข้อสอบ 14 ปีย้อนหลัง พี่ได้สอนไว้ในคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel ราคาพิเศษ 2,990 บาท และโปรแพ็คคู่ทั้งคณิต alevel และตะลุยโจทย์ ราคาพิเศษ 6,700 บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ mat_daf มีตัว at sign ด้วยครับ พี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน